แฉเพิ่มสำหรับอดีตทิดแย้มหรือตาแย้ม อดีตเจ้าคณะภาค 14 แห่งวัดไร่ขิงค่ะทุกคน ข่าวเมื่อ 9 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยช่องอมรินทร์ทีวีค่ะได้มีการเอาข้อมูลมาลงเอาไว้ว่า มีการออกมาแฉเพิ่มนะคะพบว่าทิดแย้มเนี่ยได้มีการใช้เงินจำนวน15ล้านบาทเพื่อซื้อตำแหน่งเจ้าคณะภาค 14 ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ พระแย้มยังไม่สาแก่ใจค่ะทุกคน ก็ได้มีการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรในเมื่อลงทุนไปแล้ว15ล้านใช่ปะก็ต้องหาช่องทางหาวิธีการเอาเงิน15ล้านนี้คืนกลับมาให้ได้โดยใช้วิธีการตระเวนขอเงินจากวัดที่อยู่ในสังกัดที่ตนดูแลอยู่ และรวมไปถึงที่สำคัญ ต้องหาเงินมาปิดปากสีกาไม่ออกมาแฉเรื่องราว นะที่ตัวเองทำเอาไว้นะเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าทุกคนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะ อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเนี่ยซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่ค่อนข้างดังอะเนาะหลายๆคนก็รู้จักหลายๆคนก็ศรัทธาในหลวงพ่อก็ไปกราบไหว้กันใช่ไหม ซึ่งแหล่งที่มาของเงินก็เยอะมากๆเลยทุกคนเพราะว่าสังเกตเวลาเราไปไหว้พระใช่ไหมก็จะมีตู้หยอดเหรียญบริจาค ค่าน้ำค่าไฟ บริจาค โลงศพนู่นนี่นั่นคือเยอะไปหมดเลยจำนวนตู้คือเยอะมากแล้วที่สำคัญนะคะ ยังไม่พออดีตพระแย้มหรือตาแย้มเนี่ยก็ยังได้มีการแบบไปสั่ง พระที่วัดที่อยู่ในสังกัดของตนเองเนี่ยให้มีการ หาเงินมาค่ะเพื่อ เอามาแบบเหมือนอารมณ์ถ้าเป็นแบบหน่วยงานราชการก็น่าจะแบบประมาณว่าจ่ายสวยให้กับตนเองอะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งขั้นตอนของการได้เงินของแกมามันก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็คือ วัดที่หนึ่งเนี่ยทิดแย้มหรือตาแย้มเนี่ยก็จะให้ จะยืมเงินวัดเนี่ยมา2ล้านบาทและให้ยืมเงินหลักแสนอีกหลายครั้งโดยเป็นการยื่นข้อเสนอในการวิ่งเต้นเรื่องของการที่จะได้เป็นเจ้าคณะตำบลเห็นไหมฉันได้เป็นเจ้าคณะภาค14แล้วเดี๋ยวแกก็ได้เป็นบ้าง เดี๋ยวแกก็จะได้เป็นเจ้าคณะตำบลแต่ว่าแกต้องช่วยฉันนะช่วยฉันหาเงินโดยวิธีการก็คือว่าวัดนี้วัดที่หนึ่งนะคะก็จะให้มีการจัดพิธีกรรมปิดทองฝังลูกนิมิตหรือพิธีเจิมมือค่ะทุกคนนี่คือวัดที่หนึ่งนะ และต่อมาวัดที่สองค่ะ เจ้าอาวาสวัดนี้ก็จะส่งเงินให้กับตาแย้มเช่นกันเพื่อวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งเจ้าคณะตำบลด้วยเช่นกันโดยแห่งนี้มีรายได้จากการเจิมหน้าและก็ลงณหน้าทองรวมไปถึงตู้หยอดทำบุญอีกเช่นกันนั่นแหละค่ะทุกคนสังเกตนะเวลาเราไปวัดใหญ่ๆในกรุงเทพเนาะหรือว่าปริมณฑลก็แล้วแต่จะเห็นว่าโอ้โหมีตู้หยอดเหรียญเต็มเยอะแยะไปหมดเลยแต่วัดตจวต่างจังหวัดบ้านเรานี่คือแบบไม่มีนะแบบนี้ไม่มีเป็นวัดจริงๆไม่มีเลยเป็นวัดแบบว่าไม่ได้เน้นแบบบริจาคคุณอยากจะเอามาสร้างอะไรก็เหมือนเอามา บริจาครวมกันในหมู่บ้านซะมากกว่าจะไม่มีตู้หยอดเหรียญว่าเอาดอกไม้มาบูชานู่นนี่นั่นนะเพราะว่า เราไม่ใช่เป็นวัดดังใช่ไหมพอถึงเวลาไปวัดชาวบ้านนะคะพ่อแม่เราลุงป้านะทุกคนก็จะเก็บดอกไม้ที่บ้านของตนเองที่มีที่ปลูกเอาไว้จะเป็นดอกพุดดอกมะลิดอกดาวเรืองอะไรก็แล้วแต่จะมีต่างคนก็ต่างตัดดอกไม้ที่บ้านตนเองแล้วก็เอาไปไหว้พระเอาไปจัดแจกันแค่นี้เองค่ะทุกคนไม่มีการว่าอุ้ยหยอดเหรียญนะแล้วก็เอาดอกไม้มาบูชาพระสุดท้ายดอกไม้นั้นก็ ถูกเวียนกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วคนอื่นมาก็เอามาหยอดใหม่อยู่อย่างนั้นนะคะอันนี้คือวัดที่2จบไปนะคะทุกคนต่อไปวัดที่3ค่ะก็จะมีรายได้จากเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลค่ะ โดย การสร้างเหรียญพระราหู ตาแย้มเนี่ยก็จะให้เซียนพระสร้างขึ้นแล้วก็ปล่อยให้เช่าส่วนรายได้ก็จะแบ่งกันคนละครึ่งค่ะเป็นไงล่ะถ้าแกได้ล้านหนึ่งฉันก็เอา500,000อะไรอย่างนี้ และต่อมาค่ะวัดที่4ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลหากมีการจำหน่าย ได้รายได้มาก็จะแบ่งให้กับทิดแย้มด้วยเช่นกันโดยวัดเนี่ยทั้งหมดอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมค่ะทุกคนนี่คือที่มาที่ไปนะนี่คือแฉแบบบางส่วนยังมีอีกเยอะเลยเขาบอกว่ารู้สึกว่าสมุดบัญชีที่ ออกมาพูดช่วงแรกๆอะเนาะว่ามีแค่นี้แค่นี้ออกมาเปิดเผยหมดแล้วไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรที่มันผิดปกติทุกอย่างปกติหมดเลยนะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่า มันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะสมุดบัญชีของวัดนี้คือมีเยอะมากเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปค่ะทุกคน ทำกันแบบนี้ก็เลยทำให้หลายคน มองย้อนกลับไปว่าโอ้ที่ผ่านมาน่ะที่ฉันไปบริจาคนู่นนี่นั่นฉันรู้สึกแบบเสียดายจัง ซึ่งตอนนี้มันก็เลยทำให้คนเราอะ เริ่มคิดว่าทำไมจะต้องไปบริจาคให้วัดวัดทำไมต้องสร้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นเอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลเนาะสมัย พระศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าการสร้างวัดอะไรมันก็ไม่ได้ต้องเน้นใหญ่โตใช่ไหมการใช้ชีวิตหรือแม้แต่พวกผ้าสบงอะไรต่างๆก็ไปเอาของคนที่แบบ ห่อศพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาซักเอามาทำความสะอาดแล้วก็เอามาย้อมสีด้วยเปลือกไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ณปัจจุบันนี้กลายเป็นว่า ทุกคนก็เน้นทำบุญด้วยเงินซึ่งตอนหลังๆนะทุกคนหลายคนก็เริ่มคิดได้ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ต้องเข้าวัดที่แบบใหญ่ๆที่ต้องทำบุญด้วยเงินเสมอไปก็ได้ไหมอาจจะไปวัดที่แบบอยู่ตามบ้านนอกต่างจังหวัดที่แบบ เป็นวัดที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีทุนในการที่จะก่อสร้างนู่นนี่นั่นอาจจะแบบมีกุฏิหลังเล็กๆแต่ผุพังหมดแล้วอย่างนี้ไหมหรือหลายคนถึงขั้นบอกว่าฉันจะไม่เข้าวัดแล้วแต่ว่าฉันจะไปบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลและก็โรงเรียนดีกว่าไหมเด็กกำพร้าดีกว่าไหมซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งนะที่คิดว่าจริงๆหลายคนอ่ะ เวลาที่รู้สึกว่า อยากทำบุญก็คิดถึงวัดเป็นอันดับแรกใช่ไหม แต่ถึงเวลาเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะหลายคนก็ลืมคิดไปว่าที่แรกที่เราต้องไปคือโรงพยาบาลต่างหากล่ะ แล้วโรงพยาบาลเนี่ยทีนี้มันก็จะมีบัตรทองบัตรนู่นนี่นั่นใช่ไหมอย่างเช่นเราสมมติว่าเราไม่ได้มีเงินทำประกันที่จะต้องไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้สิทธิ์บัตรทองใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราก็ลืมคิดไปว่าแล้วภาครัฐเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเงินสนับสนุนเพียงพอสู้ว่าเราเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปบริจาคให้โรงพยาบาลดีกว่าไหมหรืออาจจะไปซื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถซื้อได้เอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลดีกว่าไหมหลายคนก็เริ่มกลับมาคิดหรือโรงเรียนต่างๆตามต่างจังหวัดหรือว่าบนดอยใช่ไหมก็มีข่าวเยอะเลยว่าขาด อุปกรณ์การเรียนขาดอาคารสำหรับเรียนผุพังหมดแล้วนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เลยทำให้คน ย้อนกลับไปฉุกคิดอีกรอบนึงแต่ทุกคนคะวันนี้ศาสนาไม่ได้เสื่อมนะคะทุกคนพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ก็ยังไม่ได้เสื่อมไม่ได้หายไปไหนคำสอนของพระองค์จะผ่านไปกี่พันปีก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแต่คนเราต่างหากล่ะที่พยายามเปลี่ยน